สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรนะครับในช่วง ฝนสดนะครับในช่วงเช้านะครับ ตรงนี้ เช้าถึงเที่ยงนะครับ วันนี้ถือว่ามาค่อนข้างจะเยอะพอสมควรในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ โดยเฉพาะโซนทางด้านอีสานตอนบนนะครับ อีสานตอนบนซึ่งเป็นจุดเดิมที่ตกเมื่อวานนี้ตอนเช้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุดรธานีบางส่วนนะครับ แล้วก็หนองคายหนองคายนี่เกือบทั้งจังหวัดนะครับ ฝนตกหนักรวมทั้ง บึงกาฬนะครับ แล้วก็สกลนครนครพนมบางส่วนนะครับ มีกลุ่มฝนในช่วง เช้านี้ถึงเที่ยงนะครับ แล้วก็ อีสานตอนกลางครับ นาเชือกวาปีปทุมนะครับ แล้วก็แถวยโสธร รอยต่อยโสธร101นะครับ แล้วก็แถวบุรีรัมย์มีฝนครับบ้านกรวด บ้านบุนะครับ บุรีรัมย์แล้วก็อีกชุดหนึ่งอยู่แถวนครราชสีมานะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับในช่วงเช้านี้ เดี๋ยวเราจะไปเช็คกันเป็นรายอำเภอนะครับว่ามีจุดไหนบ้างนะครับ รวมทั้งในส่วนของภาคตะวันออกนะครับสระแก้ววัฒนานครนะครับมีกลุ่มฝนเยอะนะครับ ถ้าดูจากโมเดล รวมทั้ง ขออภัยนะไม่ใช่โมเดลตรงนี้เป็นภาพ รายงานฝนสดนะครับ แล้วก็แถว ฉะเชิงเทราบางส่วนระยอง แล้วก็จันทบุรีนะครับกำลังจะเคลื่อนตัวเข้าไปยังตราด รวมทั้งสระแก้วบางจุดมีกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกับในโซนทางด้านภาคใต้นะครับ ตรังนครศรีธรรมราช แล้วก็สงขลา บางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเช็คข้อมูลในส่วนของกลุ่มฝนชุดเช้านี้นะครับ หลายพื้นที่อีสานตอนบนเตรียมรับฝนหนักนะครับ ฝนกำลังเคลื่อนตัวลงมา ถือว่าชุดใหญ่พอสมควรนะครับ ถ้าดูจาก โมเดลที่กำลังเคลื่อนตัวลงมานะครับ ฝนเคลื่อนตัวจากทางด้านทิศเหนือลงมาทิศใต้นะครับ จากฝั่งสปปลาวลงมายังหนองคาย แล้วก็ บึงกาฬนะครับ น่าจะเข้ามาต่ออุดรธานีสกลนครนะครับ แล้วก็อาจจะเข้ามาถึงขอนแก่นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าฝนมา มากกว่าที่คาดการณ์ไว้มากกว่าโมเดลที่วิเคราะห์นะครับในช่วง เช้าที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มฝนต่อเนื่องครับ เมื่อไปเช็คข้อมูลจากในส่วนของเรดาร์นะครับ ดูเรดาร์ ดูข้อมูลเรดาร์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ถือว่าเช้านี้อีสานนะครับ อีสานตอนบน ตกหนักนะครับ โดยเฉพาะหนองคายวานนี้หลายพื้นที่ก็ นี่ครับถ้าดูในส่วนของเรดาร์ตรงนี้จะเห็นนะครับชุดใหญ่ที่ แถวอีสานตอนบนนี้นะครับ มีกลุ่มฝนอยู่นี่นะครับบ้านผืออุดรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไล่ไปดูนะครับอำเภอบ้านผืออุดรน้ำโสมอุดรนะครับ แล้วก็ศรีเชียงใหม่หนองคายนะครับ จุดนี้ตกหนักเลยนะครับอำเภอเมืองหนองคายนะครับ อำเภอสะไครอำเภอเพนอุดรบางจุดนะครับ แล้วก็อำเภอเมืองอุดรบางจุดมีฝนนะครับในช่วงนี้อำเภอเมืองหนองคายในฝนตกหนักทั้งอำเภอเลยนะครับ แล้วก็อำเภอโพนพิสัยนะครับ อำเภอสร้างคอมอุดรำเภอพายนะครับอำเภอ บ้านดุงนะครับ อุดร แล้วก็โซ่พิสัยบึงกาฬนะครับเฝ้าไร่หนองคาย รัตนวาปีหนองคายนะครับ แล้วก็อำเภอปากคาดนะครับฝนตกหนักเลยนะครับอำเภอเมืองบึงกาฬนะครับ อำเภอพรเจริญอำเภอม่วง บ้านม่วงนะครับ สกลนครอำเภอเจริญศิลป์นะครับ แล้วก็อำเภอวานรนิวาสอำเภอคำตะกร้า อำเภอสว่างแดนดินนะครับอำเภอเซกาบึงกาฬอำเภอศรีวิไล อำเภอ บึงกาฬนี่ทั้งจังหวัดนะครับ บึงกาฬกับหนองคายนี่ระวังในส่วนของฝนตกหนักทั้งจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นบึงโขงหลงนะครับ บึงกาฬนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนในช่วงเช้านี้นะครับ ที่ตก ค่อนข้างจะหนักนาทมนครพนมนะครับ บึงโขงหลงนาทมนครพนม บึงโขงหลงบึงกาฬนะครับ แล้วก็บ้านแพงนครพนม ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสลภูมิร้อยเอ็ดนะครับอำเภออาจสามารถร้อยเอ็ดอำเภอทุ่งเขาหลวงนะครับอำเภอสุวรรณภูมิอำเภอเมืองสวงอำเภอเกษตรวิสัยนะครับโพนทรายร้อยเอ็ดรัตน บุรีสุรินทร์บางส่วนนะครับว่าฝนปล่อยๆนะครับ แล้วก็หนองกรุงศรีกาฬสินธุ์ฝนปล่อยๆ เดี๋ยวดูในส่วนของทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับท่านผู้ชม มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เคลื่อนตัวจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านน่าจะเข้ามาเติมในส่วนของอุดรนะครับ น่าจะมาถึงหนองบัวลำพูแล้วก็ขอนแก่นนะครับ ในช่วงสายๆนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นกลุ่มฝนชุดเดิมนะครับชุดใหญ่นะครับ ที่มาตามรอยเดิม ดูเรดาร์ของจังหวัดขอนแก่นนิดหนึ่งนะครับ ดูเรดาร์สนามบินขอนแก่นนี่นะครับ ส่วนอีสานตอนล่างก็มีฝนปรอยๆนะครับศรีเทพเพชรบูรณ์นะครับ เทพารักษ์โคราช อำเภอด่านขุนทดนะครับอำเภอสีคิ้ว แล้วก็ อำเภอสูงเนินโคราชนะครับอำเภอขามทะเลสอ อำเภอเมืองนครราชสีมานะครับอำเภอปักธงชัย อำเภอปากช่องนะครับอำเภอปักธงชัยโคราชปากช่อง แล้วก็วังน้ำเขียวโคราชคอนบุรีอำเภอโนนสูงบุรีรัมย์นะครับ โนนสุวรรณบุรีรัมย์โชคชัยโคราชนะครับ แล้วก็ อำเภอลำปลายมาศบุรีรัมย์อำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับอำเภอกระสังนะครับ อำเภอสตึกบุรีรัมย์อำเภอบ้านกัด อำเภอ ปราสาทนะครับสุรินทร์ อำเภอเมืองสุรินทร์นะครับอำเภอศรีขอรภูมิอำเภอสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดอำเภอเกษตรวิสัยมีฝนปรอยๆนะครับสีไม่เข้มอาจสามารถร้อยเอ็ด เสลภูมิร้อยเอ็ดนะครับแต่วันนี้อีสานฝนนะฟ้าน่าจะครึ้มทั้งวันนาเชือกมหาสารคามบางส่วนนะครับวาปีปทุมนะครับ แล้วก็หนองกรุงศรีบางส่วนอำเภอดอนจานกาฬสินธุ์บางส่วนนะครับ นี่คือกลุ่มฝนในช่วงเช้านี้นะครับ เช้าถึงเที่ยงในส่วนของโซนทางด้านอีสานค่อนข้างจะ เยอะพอสมควรนะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนตอนเช้า แล้วก็ถ้าดูเรดาร์ของชัยนาทนะครับ จะมีกลุ่มฝนอยู่ที่ อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับ อำเภอด่านขุนทดนครราชสีมาอำเภอปากช่องโคราชอำเภอสีคิ้วนะครับ อำเภอสูงเนินอำเภอปักธงชัย แล้วก็วังน้ำเขียวโคราชนะครับ แล้วก็บ้านโพฉะเชิงเทราบางจุดมีฝนนะครับ นี่คือในโซนเรดาร์ของภาคกลางนะครับ ไปดูเรดาร์ของทางด้านชุมพรครับ ภาคใต้ตอนบนนะครับ ยังไม่มีฝนนะครับ แล้วก็สายๆน่าจะมีกลุ่มฝนแถวละอุ่นละนอง แล้วก็แถวอำเภอเมืองระนองนะครับสายๆน่าจะมีกลุ่มฝนในโซนนี้นะครับ นี่แล้วก็พอไปดูทางด้านภาคใต้ตอนล่างนะครับ ก็มีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับภาคใต้ตอนล่างอำเภอศรีบรรพตพัทลุงนะครับอำเภอควนขนุน อำเภอเมืองพัทลุง แล้วก็อำเภอระโนดสงขลานะครับ อำเภอโคกโพปัตตานีอำเภอยะหริ่งปัตตานีอำเภอมายอนะครับปล่อยๆนะครับ ดูกลุ่มฝนจุดกลุ่มนี้นะครับ ในโซนทางด้าน ภาคใต้ตอนล่างนี้นะครับ กลุ่มฝนกลุ่มนี้น่าจะ เข้ามาเติมเรื่อยๆในช่วง สายๆนะครับ ก็จะเป็นฝั่ง อ่าวไทยนะครับ แถวสตูลแถวพัทลุงสงขลานะครับ นครศรีธรรมราช สายๆน่าจะเจอกลุ่มฝนเยอะครับดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้ครับ โมเดลของกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่าเช้านี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่หลายพื้นที่มีฝนตกหนักนะครับ โดยเฉพาะโซนทางด้าน อีสานตอนบนนะครับ ทางด้านอีสานตอนบนแถวหนองคายกับบึงกาฬนี่ ทั้งจังหวัดนะครับในวันนี้ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะอาจจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ในช่วงสายๆนะฮะในช่วงสายๆ ก็เฝ้าระวังฝนเคลื่อนตัวลงมาจากด้านบนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็น่าจะ เข้ามายังอุดรธานีในช่วงสายๆนะครับ จากโมเดลนี่ฝนไม่เยอะนะครับ แต่ว่า real time ข้อมูล real time ฝนเยอะนะครับ ค่อนข้างจะเยอะ สำหรับวันนี้ถือว่าฝนมากกว่าโมเดลนะครับ มากกว่าโมเดลที่คาดการไว้ในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ ในช่วงเช้านี้ ตรงนี้ก็จะเห็นนะครับว่าในโซนทางด้านภาคเหนือด้านตะวันตกนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ แต่ว่าถ้าเช็คในส่วนของเรดาร์ฝนนะครับ ก็จะเห็นว่า มีกลุ่มฝนเนี่ยมากกว่าในส่วนของโมเดล โดยเฉพาะโซนที่เป็นทางด้าน นี้นะครับ อีสานตอนบนตรงนี้จุดนี้ สีเข้มเลยนะครับ ฝนตรงนี้แล้วก็หนองคายนี่ฝนตกหนักเลยนะครับ ก็ระวังในส่วนของน้ำท่วมนะครับหนองคายแล้วก็บึงกาฬ แล้วก็น่าจะเคลื่อนที่มาต่อยังอุดรนะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนชุดใหญ่ชุดนี้ แล้วก็จากนั้นก็น่าจะเข้ามา สกลนครนครพนมนะครับ แล้วก็ จะเข้ามาอีสานชั้นในกาฬสินธุ์ขอนแก่นนะครับ หนองบัวลำพูเลยนะครับสายๆก็น่าจะได้รับในส่วนของกลุ่มฝนชุดนี้นะครับ ที่กำลังเคลื่อนลงมาตอนนี้ จากบนลงล่างนะครับ ก็ถือว่าสีเข้มพอสมควรนะครับ ถือว่าชุดใหญ่นะครับ กลุ่มฝนในช่วงเช้าวันนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนด้านล่างก็มีปล่อยๆในหลายจุดนะครับ ในช่วงเช้าวันนี้นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่ฝนน่าจะเยอะกว่าโมเดลที่คาดการไว้นะครับ ก็เป็นข้อมูล มาแชร์กับท่านผู้ชมในช่วงเช้านะครับ เป็นช่วงรายงานฝนสดในช่วงเช้า ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ